สวัสดีค่ะ พบกับ Nimda Variety อีกครั้งนะคะ วันนี้อยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับเส้นทางรถไฟทางคู่สายใหม่ จากแม่สอดตากนครสวรรค์นะคะ ซึ่งจะเป็นหับการขนส่งอีกแห่งหนึ่งในอนาคต หลายๆ คนคงจะได้ยินโครงการนี้มาแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้มีการประชุมปฐมนิเทศโครงการไปเมื่อวันที่ 17-19 มีนาคมที่ผ่านมาใน 3 พื้นที่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันดูในคลิปนี้ค่ะ โครงการรถไฟทางคู่สายใหม่นะคะ จากแม่สอดตากกำแพงเพชรนครสวรรค์นะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเคยศึกษากันเบื้องต้นไปแล้วเมื่อปี 2558 โดยจากการศึกษารอบนี้เนี่ยโครงการมีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจถึง 17% นะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงสำหรับโครงการโครงสร้างพื้นฐาน กับโครงการรถไฟความเร็วสูงนะคะ ซึ่งมีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจอยู่ที่ 12% เท่านั้นเอง ดังนั้นโครงการนี้ก็เลยถูกนำมาศึกษาในรายละเอียดเพื่อเตรียมการก่อสร้างในอนาคตนะคะ โดยแบ่งรายละเอียดการศึกษาเป็น 3 ส่วน ก็คือความเหมาะสมของโครงการ ออกแบบรายละเอียดและจัดทำเอกสารประกวดราคา และจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยจะใช้เวลาศึกษาประมาณ 12 เดือนนะคะ รายละเอียดโครงการเบื้องต้น โครงการออกแบบเป็นรถไฟทางคู่ขนาด 1 ราง ขนาดทางกว้าง 50 เมตรนะคะ โดยโครงการจะแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือ 1 นครสวรรค์ถึงกำแพงเพชรถึงตากระยะทาง 186 กิโลเมตร มีสถานี 24 สถานี และส่วนที่ 2 ก็คือจากตากถึงแม่สอดระยะทาง 68 กิโลเมตร มีทั้งหมด 5 สถานี ระยะทางรวมอยู่ที่ 254 กิโลเมตร มีรูปแบบเส้นทางก็คือทางวิ่งระดับดิน 193 กิโลเมตร วิ่งยกระดับ 31.5 กิโลเมตร และอุโมงค์ 29.7 กิโลเมตร สถานีมีทั้งหมด 28 แห่ง มีลานกองเก็บตู้คอนเทนเนอร์อีก 4 แห่งได้แก่ ที่สถานีเจริญผล สถานีกำแพงเพชร สถานีหนองบัวใต้ และสถานีด่านแม่สอด แล้วก็มีศูนย์ซ่อมบำรุงอีก 1 แห่งที่สถานีหนองบัวใต้ โครงการนี้มีจุดประสงค์หลักๆ 2 ประเด็นก็คือเป็นการขยายโครงข่ายรถไฟให้ครอบคลุมพื้นที่ศักยภาพนะคะในการขนส่งสินค้า เช่นนครสวรรค์กำแพงเพชรและตาก ซึ่งเป็นแหล่งเกษตรกรรมใหญ่ของประเทศไทย 2 ก็คือเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านเปิดประตูในการขนส่งสินค้า ส่งเสริมโลจิสติกส์ 3. แก้ปัญหาอุบัติเหตุทางท้องถนนโดยเฉพาะช่วงผ่านเข้าจังหวัดตากถึงแม่สอดนะคะ ซึ่งมีรถบรรทุกในการเดินทางไปชายแดนแม่สอดเนี่ยเป็นจำนวนมาก และมีอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งค่ะ ดังนั้นนะคะ โครงการนี้ก็เลยเลือกเส้นทางเชื่อมจากนครสวรรค์กำแพงเพชรตากถึงแม่สอดค่ะ แนวเส้นทางโครงการเบื้องต้นช่วงที่1นะคะ จากนครสวรรค์ถึงกำแพงเพชรถึงตาก โครงการจะเริ่มต้นจากสถานีนครสวรรค์ใช้ทางร่วมกับทางรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพ แล้วแยกจากทางหลักที่สถานีปากน้ำโพ ซึ่งในอนาคตก็จะเป็นสถานีชุมทางปากน้ำโพนะคะ แล้วแยกออกซ้ายข้ามแม่น้ำน่านผ่านอำเภอเมืองนครสวรรค์ ตัดเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ทางทิศตะวันออก ผ่านอำเภอก้าวเลี้ยว ผ่านทางหลวงหมายเลข 117 ผ่านอำเภอบรรพตพิสัย ไปเข้าที่สถานีเจริญผล ซึ่งจะเป็นลานคอนเทนเนอร์ จากนั้นเส้นทางรถไฟจะเข้าที่จังหวัดกำแพงเพชรที่อำเภอขานุวรรักษบุรี อำเภอคลองขลุง อำเภอเมืองกำแพงเพชร แล้วไปตัดผ่านทางหลวงหมายเลข 115 และเข้าสู่สถานีกำแพงเพชร ซึ่งเป็นลานคอนเทนเนอร์ แล้วมุ่งหน้าสู่อำเภอพรานกระต่าย เข้าอำเภอโกสัมพี และเข้าอำเภอเมืองตากจังหวัดตาก ตัดกับทางหลวงหมายเลข 104จากนั้นก็จะข้ามแม่น้ำปิงนะคะ เข้าสู่สถานีหนองบัวใต้ ซึ่งเป็นลานคอนเทนเนอร์ เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางหลวงหมายเลข1 เข้าสู่สถานีตาก และสำหรับช่วงที่2จากตากถึงแม่สอดนะคะ ช่วงนี้จะผ่านเขาซึ่งมีจำนวนสถานีน้อย ส่วนมากจะตัดผ่านป่าและเป็นอุโมงค์ลอดเขาถึง4ช่วงนะคะ เพื่อแก้ปัญหาความชันและก็ก่อสร้างในเขตอุทยาน เริ่มต้นจากสถานีตาก เข้าอุโมงค์ดอยรวก ระยะทาง 15.52 กิโลเมตรนะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่สถานีด่านแม่ละเมา แล้วเข้าสู่อุโมงค์แม่ละเมา 1 ระยะทาง 1.42 กิโลเมตร และเข้าสู่อุโมงค์แม่ละเมา 2 ระยะทาง 0.75 กิโลเมตร จากนั้นเข้าสู่อุโมงค์ดอยพะวอระยะทาง 12 กิโลเมตร และเข้าสู่พื้นที่ราบอำเภอแม่สอด เข้าสู่สถานีแม่ปะ แล้วเลี้ยวซ้ายตัดกับถนนทางหลวงหมายเลข 130 เลี่ยงเมืองแม่สอดไปด่านแม่สอด 2 แล้วเข้าสู่สถานีแม่สอดนะคะ เสร็จแล้วเส้นทางก็จะมุ่งหน้าสู่สถานีด่านแม่สอด ซึ่งเป็นลานกองเก็บคอนเทนเนอร์ค่ะ โดยเส้นทางเนี่ยจะออกแบบเป็นระบบปิดสมบูรณ์ไม่มีจุดตัดทางรถไฟระดับดินเพื่อแก้ปัญหาอุบัติเหตุในอนาคตนะคะ พร้อมกับการทำจุดตัดทางรถไฟให้เป็นหลายๆรูปแบบนะคะ ก็ได้แก่สะพานข้ามทางรถไฟ ทางรถไฟยกระดับ ทางลอดทางรถไฟ ถนนบริการ สำหรับรถไฟทางคู่เส้นทางนี้นะคะ ถือว่าเป็นเส้นทางที่จะเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน และก็ยังส่งเสริมความได้เปรียบ เป็นประตูด้านทิศตะวันตกของประเทศไทยเราในอนาคตด้วยค่ะ รวมถึงเป็นการแก้ปัญหาอุบัติเหตุในช่วงจังหวัดตากถึงแม่สอดนะคะ ที่เป็นปัญหามาโดยตลอด สำหรับโครงการนี้นะคะ ถือว่าเป็นการก่อสร้างและเวนคืนเปิดหน้าดินใหม่ทั้งหมด แยกเป็นงบประมาณเวนคืนที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอยู่ที่ประมาณ 1.5 หมื่นล้านบาท ค่าก่อสร้างประมาณ 8.3 หมื่นล้านบาท ความคืบหน้าก็คือคณะกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดการรถไฟนะคะ อนุมัติให้จ้างที่ปรึกษาโครงการออกแบบรายละเอียดก่อสร้างและคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะ และอยู่ระหว่างจัดทำรายงานผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คาดว่าจะเสนอโครงการนี้ให้ครม.อนุมัติภายในปลายปี 2565 และจะเปิดประมูลในปี 2566 โดยจะใช้เวลาก่อสร้างโครงการประมาณ 6 ปีนะคะ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการอย่างช้าในปี 2572 ค่ะ โครงการนี้นะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เร่งรัดโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ เพื่อเชื่อมโยงฝั่งตะวันออกและตกของประเทศไทย หรือเรียกว่า East West Corridor ซึ่งได้แก่เส้นทางแม่สอด ตากำแพงเพชรถึงนครสวรรค์ และนครสวรรค์ถึงบ้านไผ่ให้ครบทั้ง 3 เส้นทางนะคะ ซึ่งคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้อนุมัติเส้นทางรถไฟทางคู่สายอีสานไปเรียบร้อย ก็คือช่วงบ้านไผ่มุกดาหารถึงนครพนมที่จะเตรียมประมูลกันเร็วๆนี้แล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะ ที่อยากเอามาฝากทุกท่านสำหรับโครงการรถไฟทางคู่สายใหม่ ถ้าท่านชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอบคุณทุกๆกำลังใจ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ